สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ วันนี้ พบกันแต่เช้านะครับ ลุกมาก็ ก่อนเวลานะก่อนเวลาเปิด ทำการ <laughs> ที่ร้านตัดผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ด้านข้างๆจะมีสวนหย่อมๆนะฮะสวน ต้นไม้มงคลบ้าง ไม้ป่าบ้างไม้ที่เพาะ เลี้ยงไว้นะครับ ไว้ไป ปลูกที่นา ที่ไร่ นะครับ บางต้นไม้ก็เพาะเองนะครับบางต้นไม้ก็ ซื้อมานะครับซื้อมาเลี้ยงไว้นะครับ ก็ ช่วงเช้าก็ พอได้มีงานอดิเรกทำมั่งก็ งานทรงผมนะครับ งานทรงผมนี่ส่วนมาก ช่างตัดผมเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลานะ เพราะเราต้องทำงานทั้งวันยืนทั้งวันนะครับ ทีนี้ถ้าเราได้มาเปลี่ยนบรรยากาศในการ ดูต้นไม้บ้างนะครับก็จะเป็นการ คลาย เรียกว่า เปลี่ยนอิริยาบถนะฮะ ว่าคลายเครียด เครียดจากงานแต่ไม่ได้เครียดกับลูกค้านะครับ เครียดจากงานคือเป็นงานจำเจนะครับ เป็นงานจำเจ ก็เลยได้คิด ได้มีงานอดิเรกทำบ้างนะอาจจะปลูกต้นไม้มงคลบ้างนะครับผมก็จะปลูก หลายอย่างนะครับไม้มงคล ไม้ป่านะครับก็เพาะไว้ เวลาว่างนะครับมีที่ดินที่นาที่สวน ตรงไหนว่างเราก็ไปปลูกนะครับเอาไปปลูกไว้นะครับ เอาไว้ตอน เราอายุมากขึ้นก็จะได้รับผลผลิตคือได้กินนะครับ ผมก็มีต้นไม้ มากมายนะครับ ที่เพาะเลี้ยงซื้อมาบ้างเพาะเลี้ยงบ้างนะครับ ก็เตรียมรอปลูกนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นโซนต้นไม้ป่าของผมนะครับ โซนไม้มงคลก็อยู่อีก โซนโน้นนะครับ ไม้มงคลอยู่โซนโน้นนะครับ ไม้ประดับ ก็เป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ก็มาอยู่ในโซนที่เป็นไม้ผลนะครับ ไม้ผล ก็มีมะพร้าวบ้างนะ นี่ก็ต้นดอกแค วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูต้นไม้หนึ่งครับที่ได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ เป็น ต้นไม้ที่ ดูในคลิปแล้วชอบนะครับ นี่คือนะครับ เพื่อนๆดู เพื่อนๆทายซิว่าต้นไม้อะไร นะครับ ต้นไม้ที่ชอบนะครับนี่คือนะครับ ได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ นี่คือนะครับ ต้นฝรั่งนะครับเพื่อน เขาเรียกว่าฝรั่ง แดงอโยธยา เป็นผลแดงนะครับเป็นผลแดง ตอนนี้ก็กำลังฮือฮา กำลังนิยมกันพอสมควรนะครับ ฝรั่งแดงอโยธยานะครับ ต้นกิ่งพันธุ์ก็ จะราคาสูงมากนะครับ ก็จะมีแดงศรีสะเกษอีกนะราคาจะสูงมากนะครับ ทีนี้ เราก็มาลองปลูกนะครับลองปลูก ตอนนี้ผมก็ได้มานะครับ2ต้นนะครับ2ต้น ก็ได้เปลี่ยนถุงใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กิ่งนี้เป็นกิ่งที่ทาบกิ่งมานะครับโดย ได้กิ่งที่ โตขึ้นพร้อมที่จะ เลี้ยงต่อได้เลยนะเลี้ยงต่อหรือจะเลี้ยงอีกสักพักถ้ามีกิ่งก้านเยอะเราก็จะสามารถขยายพันธุ์ได้อีกนะครับ <laughs> นี่ก็มาทดลองเอามาลองเลี้ยงปลูกดูนะครับ ก็อยากลองชิมดูนะครับจากฝีมือตัวเองนะครับ <laughs> ว่าจะได้กินไหมนะครับ วันนี้เลยพาเพื่อนๆมา อยู่ใน บรรยากาศต้นไม้บ้างนะครับช่วงเช้าๆนะก่อนที่เราจะเปิดร้าน ทำการตัดผมต่อไปและก็ จะได้ พาเพื่อนดูคลิปตัดผมอีกนะครับวันนี้ก็จะ มีเรื่องราวของการตัดผมแต่ไม่รู้ว่าจะ พาดูคลิปอะไรบ้างนะครับ <laughs> เรื่องตัดผม เรามาเปลี่ยนบรรยากาศในการดูต้นไม้นะครับวันนี้นะตอนเช้าเช้านะครับตอนเช้าเช้าลุกแต่เช้าเลยนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับบ้านแพ้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็ ต่อไปก็จะเลี้ยงตัวนี้นะสักก่อนตอนนี้ยังเห่อมากนะครับยังเห่อส่วนตัวผมนะยังเห่อเพราะได้มาใหม่ๆถือว่าเป็นของเล่นแบบหนึ่งนะครับเป็นของเล่นของผมอันนี้ <laughs> ได้ ต้นไม้ ฝรั่งแดงอโยธยา3นะครับ จะมีชื่อกำกับมาด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าได้ผลผลิตนะครับหรือว่าได้ขยายพันธุ์แบบไหนโตขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะ อัปเดตพาเพื่อนๆมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็น บรรยากาศใน สวนข้างบ้านนะครับ พาเพื่อนๆมา ชมกันนะครับก็ทักทายยามเช้านะครับสักหน่อยนะครับ ก่อนถึงเวลาเปิด ทำการร้านตัดผมนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่ มีอาชีพฝึกตัดผมเหมือนกันก็ลองหาอาชีพงานอดิเรกทำสวนเล็กๆข้างบ้านนะครับโดยการปลูกต้นไม้ประดับหรือ เพาะเลี้ยงต้นไม้อะไรสักอย่างก็ได้นะครับ ถ้ามีที่ว่างๆนะครับ เราก็จะเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ ในการเราก็ได้ออกกำลังกายบ้างได้ก้มได้เงย เพราะช่างตัดผมนี่จะยืนทั้งวันนะตั้งแต่ผมเรียนใหม่ๆนะ คุณครูก็บอกว่า ช่างตัดผมต้องสละเวลาในการออกกำลังกายบ้างนะครับ ทางนั้นนะครับร่างกายเส้นเรานะครับเพราะเราต้องยืนตลอดเวลานะครับ ทีนี้เราเป็นชาวไร่ชาวสวนเนี่ยไม่ยากนะครับไม่ยากการที่เราสละตัดออกเลยการออกกำลังกายวิ่งขี่จักรยานเงี้ย เรามาเปลี่ยนเป็นเราทำงานอดิเรกข้างบ้านนะครับ เลิกสบายมันอยู่กัน balance กันได้นะครับเพราะช่างตัดผมจะยืนทั้งวันนะครับเพื่อนๆนะครับช่างตัดผมจะยืนทั้งวันนะครับ นี่เราก็มาอยู่ในบรรยากาศต้นไม้นะครับ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งครับ บางครั้งผมก็ต้องกรอกถุง รดต้นไม้รดหญ้านะครับ ทำไป ก้มๆเงยๆมันก็ได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้ก็คุยซะยืดยาวนะครับ ก็พบกันที่ร้านตัดผมเหมือนเดิมนะครับ ในเวลางานนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีคลิปอะไรบ้างก็รอดูนะครับ มีคลิปอะไร พาเพื่อนๆทำทรงผมในบ้างนะครับก็ วันนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ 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 ต้นไม้ ต้นฝรั่งแดงอโยธยานะครับ